อืม อืม มีไส้ด้วย สวัสดีค่ะ เมจินะคะ เมื่อวันก่อนนะคะ เมย์ก็ไปเจอเยลลี่ชนิดหนึ่งมานะคะ เห็นฮิตมากๆเลยนะคะ บนโลกออนไลน์นั่นก็คือเยลลี่ลูกตานั่นเองค่ะ ซึ่งมันก็จะเป็นรูปลูกตาเหมือนลูกตาจริงๆเลยนะคะ เหมือนแบบพวกตามช่วงฮาโลวีนอะไรอย่างงี้ป้าที่เขาจะมีแบบลูกตาเป็นขนมอะเมย์เห็นว่าเยลลี่นี้นะคะฮิตมากๆเลยนะ เมย์ก็เลยไปลองหาซื้อมาบ้างนะคะ แล้วนอกจากจะเจอเยลลี่ลูกตานะคะ เมย์ก็ยังเจอเยลลี่ลูกโลก ลูกจักรวาล ลูกชิ้น เอ้ยลูกชิ้นนะมันอาหาร มีแบบลูกบาสลูกบาสเกตบอล แล้วก็แบบพวกลูกบอลต่างๆ ก็มีนะคะ เมย์ก็เลยสั่งมาหมดเลยนะคะ ทุกแบบเลยแล้วก็จะมาลองกินในวันนี้นะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาดึกมากๆเลยนะคะ เที่ยงคืนแล้วเราก็จะมากินเยลลี่กันนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูเยลลี่ที่เมย์สั่งมาเลยนะคะ ว่ามีแบบไหนบ้างนะคะ ไปค่ะ อันนี้นะคะก็คือเยลลี่ที่เมย์สั่งซื้อมาทั้งหมดในวันนี้นะคะ ก็มีทั้งหมด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
มีทั้งหมด แปด แบบนะคะ แล้วก็ ยี่สิบสี่ ลูก อันนี้นะคะก็คือเยลลี่ลูกตานะคะ ที่เขาบอกว่าหายากมากๆเลยนะ เมย์ก็ไปตามหามานะคะ เขาขายกันแบบลูกละร้อยหนึ่งเลย ซึ่งเขาก็บอกนะคะว่ามันมีลูกตาจริงกับลูกตาปลอมด้วยนะ คือถ้าเป็นแบบลูกตาปลอมอาจจะไม่มีไส้ข้างในนะคะ ซึ่งอันนี้ที่เมย์ซื้อมาก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่าเป็นลูกตาจริงหรือปลอม เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ตอนนี้น้องอยู่ในพลาสติกใสๆเห็นปะ เราจะต้องแกะออกมาก่อนนะคะ หอมมาก นี่มันแบบว่าดึงๆได้ด้วยอ้าน่ารักน่ารัก รู้สึกว่ากลิ่นมันเหมือนเยลลี่ที่เป็นแบบหน้าพิซซ่าหน้าแฮมเบอร์เกอร์อะไรเงี้ยที่มันขายตามในห้างอะกลิ่นมันเหมือนกันเลย โอเคทุกคนนี่ก็คือเยลลี่ลูกตาที่เราแกะออกมาเมื่อกี้นะคะ นี่หนึบๆเหมือนมัชเมลโล่เลย ก็จะมาลองกันดูนะคะว่าข้างในจะมีไส้หรือเปล่านะ เขาบอกว่าถ้ามีไส้ก็คือเป็นของแท้ แต่ถ้าไม่มีไส้ก็คือเป็นของปลอม อืม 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 มีไส้ด้วยอือหือ ข้างในเปรี้ยวมากเลยอะแต่ไม่ได้เปรี้ยวขนาดทนไม่ไหวนะ คือเปรี้ยวแบบเปรี้ยวแบบหวานๆอะคือเมื่อกี้ตอนแรกนะคะ เมย์จะแกะทั้งหมดอะออกมาเลย แต่ว่าเหมือนบางอันอะอย่างเช่นอันนี้ใช่ปะนี่อันนี้ก็เป็นลูกเบสบอลนะคะ คือพอแกะออกมาใช่ปะลอกออกมา มันเหลือแค่สีขาวๆอะคือเหมือนเบสบอลมันเป็นแค่ลายกรอบมันอะตรงกล่องอะคือบางอันมันก็คือแบบเหมือนเป็นแค่ลายเฉยๆอะซึ่งอันนี้เรามาดูกันว่าเป็นรสอะไรนะคะ อืม อืม ไม่มีไส้เหรอ อุ๊ยมีไส้ด้วย เป็นไส้ใสๆข้างใน อืม อันนี้หอมมาก กลิ่นเหมือนพีชเลย เฮ้ย เมย์ว่าเป็นกลิ่นพีช อืม อืม หวานอ่ะ อันนี้ก็คือรสชาติแบบหวานๆนะคะ ใคร ใครไม่ชอบทานหวานน่าจะไม่ชอบรสนี้เท่าไหร่ อืมเป็นแบบหวานๆอย่างเดียวเลย อันนี้ก็เป็นรูปโลกนะคะ เมย์ก็เห็นว่าลายนี้ก็ค่อนข้างฮิตเหมือนกันนะคะ คนมารีวิวมาทานเยอะมากๆเลย มาลองแกะดูว่าจะเป็นลายหรือว่าจะเป็นลูกโลกจริงๆนะคะ อันนี้ก็เป็นแค่ลายเหมือนกันนะคะ ข้างในก็เป็นสีฟ้าธรรมดาอย่างนี้เลย ไม่มีลายใดๆทั้งสิ้น ทำไมเขาไม่ทำลายให้มันติดกับลูกโลกอะเมย์ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องใส่ในกล่อง แล้วพอแกะออกมามันก็กลายเป็นแค่ลูกบอลสีฟ้าหนึบๆอะ อันนี้กลิ่นคล้ายๆกับสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้เป็นสีม่วงๆข้างในด้วย อืม อันนี้นะคะ ข้างในจะเป็นไส้สีม่วงๆนะคะ แบบนี้ เหมือนจะเป็นรสบลูเบอร์รี่นะคะ แต่ว่ากลิ่นเปลือกอะเหมือนสตรอเบอรี่มากเลย อืม อร่อยดีนะรสนี้ อุ๊ย ไม่ใช่บลูเบอร์รี่ดิ เป็นสตรอเบอรี่หรือเปล่า เพราะมันเป็นสีแดงๆ เลอะเทอะอีกแล้ววันนี้ เลอะเทอะจริงๆ ก็รสต่อมานะคะ ก็จะกินเป็นอันนี้ อันนี้นะ เขาบอกว่ามันเป็นรสจักรวาลนะคะ เฮ้ย จริงๆมันมีหลายลายมากเลยนะถ้าเนี้ยจะเป็นรูปดาวนะคะ อันนี้เป็นรูปแบบลายจุดๆๆๆๆ แล้วก็มีขีดๆแบบนี้ อันนี้เป็นเหมือนดาวเสาร์เลยอะ อันวงกลมวงกลมนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นรูปดาวนะคะ เมย์จะทานอันนี้เป็นขีดๆๆๆ น่าจะเหมือนจักรวาลที่สุดนะคะ เฮ้ย อันนี้หอมมาก หอมมาก กลิ่นเหมือนเลมอนเลย อืม เป็นสีเหลืองแสดงว่าต้องเป็นเลมอนแน่ๆ เมย์ว่า ดูข้างในกัน อุ้ย ข้างในเหมือนเป็นไส้สตรอเบอรี่นะคะ อืม น่ากินนะ อุ๊ย หกอีกแล้ว อืม อืม อันนี้ก็คือออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ เหมือนข้างในอ่ะจะเป็นสตรอเบอรี่นะ แล้วก็ข้างนอกเป็นกลิ่นแบบเลมอนตรงเปลือกนะคะ อันนี้ก็อร่อยดีนะ ชิ้นต่อไปที่เมย์จะมากินนะคะ ก็คือแตงโมเลย ทานผลไม้บ้างดีกว่า เอ้า แกะไม่ออก ทำไมมันแกะยาก แกะพอพูดว่าแกะยากปุ๊บแกะออกเลย งง เฮ้ย อันนี้มีกลิ่นแตงโมด้วยอ่ะ แบบแตงโมชัดมาก น่ารัก เมย์ขอเดานะว่าข้างในจะต้องเป็นสีแดงเหมือนแตงโมแน่ๆ เชื่อดูเลย อ้าว ไม่ใช่ว่ะ อุ๊ย เหมือนเป็นสีแดง ใช่ใช่ คือมันเป็นสีแดงที่ผสมกับสีเขียวนะคะ มันก็เลยออกม่วงๆปะ ทุกคนไม่ม่วงมันคือสีม่วงปะ เอ้ย หรือมันคือสีแดง มันคือสีม่วงหรือมันคือสีแดง เอาจริงปะ จากที่กินมาทั้งหมดอะ รู้สึกว่าไส้ข้างในรสชาติคล้ายกันมากๆนะคะ แทบแยกไม่ออกเลย จะต่างกันที่เปลือกข้างนอกนะคะ เพราะว่าเปลือกข้างนอกจะมีทั้งกลิ่นแล้วก็รสชาติที่ต่างกัน อืม อันนี้ไม่ค่อยอร่อยอะพอกินเยอะๆนะคะ มันก็เริ่มรู้สึกเลี่ยนๆนิดหน่อยอะนะ ชิ้นต่อมานะคะ ที่เราจะมาลองก็คือเป็นหมวดของกีฬาบ้างดีกว่า ก็จะมีลูกฟุตบอลนะคะ แล้วก็มีบาสเกตบอลนะคะ แล้วก็มีเบสบอลนะคะ กับลูกเทนนิส ทั้งหมดสี่อันนี้นะคะ ก็เป็นหมวดกีฬาทั้งหมดเลย เดี๋ยวเรามาลองกันนะคะ บาสเกตบอลก่อนละกัน อันนี้จะมีความแบบส้มๆ เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ข้างในมันใสๆอีกแล้วอะ รสชาติจะเป็นยังไงนะ อืมอันนี้ก็คือแบบเปรี้ยวๆหวานๆอันนี้ไม่ค่อยอร่อยอ่ะไม่ค่อยชอบแตงโมก็ไม่ค่อยชอบต่อมาเป็นลูกเทนนิสละกันจึงอุ้ย ไม่รู้แล้ววิธีแกะให้ง่ายที่สุดนะคะคือต้องบีบตรงนี้บีบตรงนี้ลงมาป๊าบแล้วมันก็จะออกมาเลยแบบง่ายๆไม่ต้องไปง้างง้างแล้วมันไม่ออกเลยนี่จะกินแหละ อืม <laughs> อันนี้นะคะรสชาติก็แบบเปรี้ยวๆหวานๆคือรสชาติมันเหมือนกันหมดเลยอะแล้วก็มีฟุตบอลละกัน อืม เฮ้ยอันนี้ก็คือเป็นสีขาวอย่างเดียวเลยอะลายฟุตบอลน่ารักน่ารักก็คือหายไปแล้ว รู้สึกว่าอันเนี้ยเปรี้ยวพอๆกับอันที่เป็นลูกตาเลยนะสำหรับไส้ข้างในอะแล้วก็ชอบสีมันอะสีมันน่ารักมากเลยมันเป็นสีแบบมิ้นมิ้นเขียวๆนะคะแล้วก็เมื่อกี้เราก็ทานอันที่เป็นเบสบอลไปแล้วนะคะรสชาติมันเหมือนกันมากเลยคือแยกไม่ออกจริงๆนะเอาจริงๆคือไม่สามารถแยกได้เลยตอนนี้นะคะเราก็น่าจะทานไปครบทั้งหมดแปดแบบแล้วนะผลสรุปก็คือถ้ากินเพื่อความสนุกอะเพื่อความน่ารักแบบเด็กๆน่าจะชอบทานกันนะคะเพราะมันดูแบบเฮ้ยเป็นกลมๆน่ารักดูมีอะไรนะคะแต่ว่าถ้ากินเพื่อความอร่อยนะคะมันมันยังไม่ค่อยอร่อยขนาดนั้นอะหรือไม่รู้ว่ามันมีหลายยี่ห้อหรือเปล่านะแต่สำหรับเมย์เมย์รู้สึกว่ามันแอบติดหวานไปนิดนะคะก็คือเมย์ไม่ค่อยชอบทานหวานไงถ้าใครไม่ชอบทานหวานก็แนะนำว่าอย่าซื้อดีกว่าแต่ว่าถ้าเด็กๆคนไหนอยากลองก็ลองไปสั่งซื้อกันได้นะคะตอนนี้นะคะก็เข้าสู่ช่วง Asmr เมย์ชอบอันนี้ที่สุดเมย์คิดว่าอันไหนอร่อยสุดใช่ป่ะเมย์ว่าอันเนี้ยอร่อยสุดเมย์จะมาลองอีกรอบ อืมอืม ลอง ฮะ แค่นี้ก่อน อืม อืม อะไร แล้วก็มี นี่ อันนี้ก็คือเยลลี่รูป อ่าจักรวาล ฮ่า โอเคค่ะทุกคนก็การกินเยลลี่ของเราวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะเมย์ก็กินไปได้ทั้งหมด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบสี่ ลูกโหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ตอนแรกคิดว่าจะกินแค่แบบชิมๆ แต่กินไปกินมาก็คือหมดไปเกินครึ่งนะคะ คลิปต่อไปนะคะ อยากให้เมย์มากินหรือรีวิวอะไรให้ดูอีกนะคะ ก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เมย์นะคะ กิ้งกิ้งบ๊ายบาย